คนที่ได้เกิดมาเป็นคนในชาตินี้ นับว่ามีบุญยิ่งนัก คนที่ได้เกิดมาเป็นคนในชาตินี้ ได้มาอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินสยาม นับว่ามีบุญยิ่งนัก คนที่ได้เกิดมาเป็นคนในชาตินี้ ได้พบสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณสูงส่ง ได้พบพุทธศาสนา นับว่ามีบุญยิ่งนัก จงเร่งสร้างความดี จงเร่งสร้างบุญบารมี จงมีทานศีลภาวนา จงเร่งสร้างเร่งทำ ก่อนที่จะไม่เหลือเวลา